จากข้อมูลของกรมกิจการผู้สูงอายุเมื่อปีพ.ศ. 2565 พบว่ากรุงเทพมหานครมีจำนวนผู้สูงอายุร้อยละ 21.6 ของประชากรทั้งหมด และจากข้อมูลของกรมสุขภาพจิต ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต มักมีสัญญาณเตือน นอนไม่หลับ จำไม่ดี มีกังวลและบ่นซึมเศร้าในบางราย ศูนย์สุขภาพจิตที่ 13 กรมสุขภาพจิต ได้เล็งเห็นความสำคัญของการดูแลสังคมจิตใจในผู้สูงอายุ จึงได้จัดกิจกรรมในการเสริมสร้างพลังใจผู้สูงอายุ สุขใจที่บางกอกวันนี้ ขอเชิญทุกท่านไปพบกับกิจกรรมที่มีชื่อตอนว่า ผู้สูงอายุใจกลางกรุงค่ะ กิจกรรมแรก กิจกรรมฉันเลือกได้ เป็นกิจกรรมสำหรับเรียนรู้และทบทวนความเข้าใจเกี่ยวกับการเสริมสร้างพลังใจในผู้สูงอายุ ให้สามารถปรับตัว ปรับใจได้ แม้จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น โดยรูปแบบกิจกรรมแบบมีส่วนร่วม ผู้เข้าร่วมจะได้รับบัตรคำ หลังจากได้รับบัตรคำแล้ว ให้นำมาติดใน 3 ช่อง คือ ฉันเป็น ฉันมี และฉันสามารถ ตามที่ผู้เข้าร่วมเข้าใจ คิดว่าคำที่ได้รับคือองค์ประกอบในด้านใดของการสร้างพลังใจ แบบไม่มีถูกไม่มีผิด หลังจากผู้เข้าร่วมทุกคนนำบัตรคำมาติดครบทุกองค์ประกอบแล้ว จะมีการเรียนรู้ร่วมกัน โดยมีประโยคนำว่า ที่ผ่านวิกฤตมาได้ทุกครั้ง เพราะฉันเป็นอย่างไร ฉันมีอะไร และฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยจะอ่านตามคำที่ผู้เข้าร่วมนำมาติด เพื่อจัดกลุ่มใหม่ให้ถูกต้องสำหรับเป็นการทบทวนความเข้าใจของผู้เข้าร่วมค่ะ กิจกรรมต่อมา กิจกรรมสื่อสารสื่อใจ เป็นกิจกรรมที่ช่วยเสริมทักษะการสื่อสารเชิงบวก โดยใช้หลักถามเป็น ชมเป็น แนะเป็น เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถสื่อสารกับคนรอบข้างได้อย่างเข้าใจกันมากขึ้น โดยรูปแบบกิจกรรม ผู้เข้าร่วมจะต้องแลกเปลี่ยนวิธีการสื่อสารเชิงบวก โดยหลักถามเป็น ชมเป็น แนะเป็น ตามประเด็นสถานการณ์ต่างๆที่วิทยากรได้หยิบยกขึ้นมาค่ะ นอกจากกิจกรรมที่เราได้ทำกันไปแล้ว ยังมีกิจกรรมเสริมสร้างพลังใจชุมชน ที่จะช่วยให้สมาชิกในชุมชน สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเข้มแข็ง ปลุกความคิดสร้างสรรค์ สร้างสัมพันธภาพที่ดี และเสริมทักษะใหม่ๆให้แก่สมาชิกในชุมชน
ได้รู้จักกันมากขึ้นและได้มิตรภาพที่ดีค่ะ
ทำให้เข้าถึงปัญหาได้ดีทำให้แก้ปัญหาต่างๆได้สะดวก
ทำให้ร่างกายและจิตใจเข้มแข็ง เพื่อได้ผ่านวิกฤตต่างๆไปด้วยดี
ครับจาก คลิปวิดีโอที่เราเห็นกิจกรรมที่เราทำให้ผู้สูงอายุนะครับเราก็คงเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทำให้เราได้ระลึกถึงผู้สูงอายุซึ่งครั้งหนึ่งเขาก็เป็นคนที่อยู่ในวัยทำงานและอย่างไรก็ตามผู้สูงอายุเป็นผู้ที่สูงวัยแล้วแต่ว่าความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่อยู่ในตัวผู้สูงอายุก็ยังคงอยู่ท่านก็ยังสามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถเหล่านั้นในหลากหลายรูปแบบอย่างเช่นเป็นที่ปรึกษาการถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นต่อไปได้ เพราะนั้นที่อยากจะเน้นย้ำก็คือผู้สูงอายุไม่ใช่ภาระของสังคม แต่ผู้สูงอายุคือพลังที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนสังคมที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยต่อไปขอบคุณครับ